ข้าราชการตำรวจกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 ร่วมใจสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา วันนี้เมื่อเวลา 14 นาฬิกา พลตำรวจตรีกิติศักดิ์ ปาทอง ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 มอบหมายให้พันตำรวจโทวรศักดิ์ เกียรติศักดิ์สิริ รองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการ กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 เป็นประธานในกิจกรรมสวดมนต์ บทโพชฌังคปริตร จำนวน 3 จบ เจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย โดยมีข้าราชการตำรวจกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 ร่วมกิจกรรม 60 นาย ที่หอประชุมสิงห์อุดม กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น